สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับผมเองนะครับผม บอสครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม GTA V MOD LSPDFR กันนะครับผม ซึ่งนี่ก็เป็นคลิปที่สองที่ผมเล่นนะครับผม ผมได้ลง mod เสริมหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า ปืน เอ็ม โฟร์ นะครับผม แล้วก็ชุดเกราะ อ่า เสื้อตำรวจ ชุดตำรวจนะครับผม แล้วก็เป็นรถตำรวจ แล้วก็เสียงไซเรนกับ อ่า ไฟนะครับผม มันจะสว่างขึ้นนะครับ ส่วนรถก็ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ อันที่จริงมี อ่า อีกหลายคันนะครับผม หลายแบบเลยครับ แต่วันนี้เรามาเล่นคันนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็จะมีเสียงไซเรนนะครับผม อันนี้จะเป็นเสียงที่หนึ่งนะครับผม อันนี้เสียงสองครับ อันนี้เสียงสามครับผม เวลาจะเปลี่ยนเสียงไซเรนนะครับผม ต้องกดเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม มันจะมีสามเลขนี้นะครับผม เสียงก็จะมีสามเสียงครับผม ใครที่เพิ่งเข้ามาดูฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ก็เรื่อยๆขับรถเรื่อยๆ มีเหตุเข้ามาเราก็จะรับบทเลยนะครับผม
Citizens report a possible five oh three on
<laughs> ดูเหมือนว่าจะมีเหตุอะไรสักอย่างเนี่ย
Olympic Freeway.
เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
Dispatch, we have the suspect in sight.
โอเค เหมือนจะอยู่ข้างหน้านี้นะครับผม ตามไปเลย โอเค ซิ่งไปเลย จังหวะนี้ โอ้ย ชิต โอ้โห <laughs> ชนเข้าไปเต็มๆเลย โอเค ไปกันต่อ เหมือนว่าต้องเรียกเพื่อนนะครับผม เฮลิคอปเตอร์มาเลย support
We've got units requesting helicopter support over Strawberry.
หายไปจาก map แล้วนะครับผม หวังว่าจะหาเจอนะครับ
Air support is en route.
มีมอไซค์ข้างหน้าหรือเปล่า แป๊บๆ โอเค ขับตามไปเลย หวังว่าจะใช่ ใช่จริงด้วย โอเค หยุดนะเว้ย แอล เอส พี ดี ไม่ยอมหยุด กดเรียกหยุดแล้วไม่ยอมหยุดนะ ตามไป ตามไป
This is Chopper five. He's east.
อ้าว <laughs> ชนเฉย เฮ้ย เฮ้ย มีปืน มีปืน โอ้ย โดนยิง โดนยิง ปืน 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 เอ้ย อันไหนวะ เชี่ย โอเค อู้ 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 โอ้ย เกือบ เกือบ ยิงเข้าไป โอ้ เกือบแล้ว เกือบแล้ว วิ่งตามไป ตามไป วิ่งตามไป <laughs> หยุด หยุด โอเค ไม่ยอมหยุดด้วย เปลี่ยนมันเป็นปืนไฟฟ้าแทน วิ่งแล้วไปช็อต ชึบ โอ้โห ไม่ถึง เอาใหม่ โอเค เรียบร้อย แอล เอส พี ดี ยกมือขึ้น โอเค เรียบร้อย เสร็จเรา เออ จับได้คนหนึ่ง <chuckles> มีคนตาย โอเค ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็จับได้ เออ เกือบตายด้วย <chuckles> เอาเป็นว่าเราเรียกเพื่อนมารับดีกว่า
We have a ten ninety-nine in Los Santos International.
ง่ายดี <chuckles> ไม่อะไรหรอก ขี้เกียจไป ขี้เกียจไปส่ง
Respond code three.
โอเค ดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะมาแล้วนะครับ โชคดีนะนาย เชิญเข้าไปอยู่ในคุกเลย มารับเลยเพื่อน โอเค ดูเหมือนว่าจะมีเหตุอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราขับไปดูเลย เฮ้ย ไม่ใช่ทางนี้ เอ่อ เลี้ยวขวาข้างหน้า โอเค เลี้ยวขวา เลี้ยวไปเลย โอ้ย เป็นอะไรวะ รถขับเซตลอดเลย โอเค เลี้ยวขวาข้างหน้านี่นะครับ โอ้ย <chuckles> ชนอีกแล้ว ไม่เป็นไร เรายังไปได้ต่อ โอเค ขับไปเลย <chuckles> โอ้โห โอเค คน คนร้ายอยู่ข้างหน้า ดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะ จะขับตามอยู่นะครับ โอเค ขับไป ซิ่งไปเลยยาวๆ ขับเร็วจังวะ <chuckles> ขอทางหน่อยครับ โอเค ตอนนี้เราก็ขับตามมาทันแล้วนะครับผม ดูเหมือนว่าจะเป็นรถ อ่า สปอร์ตสีขาวนะครับ โอเค เรียกหยุดก็ไม่หยุด ขับตามต่อไป ถ้าไม่หยุดอีกก็ต้องชนแล้วนะครับผม คือเบียดเข้าข้างทางเลย โอ้ย รถชาวบ้าน ระวัง ไม่ยอมหยุดซะด้วย หยุดดิว่า เออ <chuckles> โอ้ กระจกแตก โอเค เอ่อ ทำไงดี ทำไงดี ไม่ยอมหยุดซะด้วย สุดท้ายเราต้องขับตามต่อไป ชนตูดเอาไว้ ลงข้างทางไปซะ ไม่หยุด ไม่หยุด หยุดดิเว้ย <chuckles> ทำไมไม่ยอมหยุดวะ แอล เอส พี ดี หยุดนะเว้ย โอเค ยอมหยุดสักที ปิดไซเรนก่อน เสียงดัง โอเค ชักปืนมา
Police, holster that, now! L S P D, don't you move!
แอล เอส พีดี
Take him!
ยกมือขึ้น
Damn bastard!
โอเค กด E เพื่อจับ
Police, freeze!
จับเลย
Drop it!
โอเค ใช้เวลาพอสมควรเลย <laughs> ไปจับได้ ขึ้นรถไว้ซะ เดี๋ยวไปส่ง รอบนี้เดี๋ยวไปส่งที่ไอ้สถานีเลยดีกว่า โอเค ขึ้นไปเลย เปิดประตูเข้าให้ โอเค let's go ตอนนี้เราขับรถเรื่อยๆนะครับผม รอเหตุเข้ามา ไม่รู้จะไปไหนดี เอาเป็นว่าเรา เอ่อ ขับเล่นแถวนี้ก่อนแล้วกัน เผื่อจะมีอะไรผิดสังเกต จะได้เข้าไปเลย
Just chilling, you know. What about you? Hey, how's the macrobiotic food truck, dude?
อ้าว อะไรวะ <laughs> เฮ้ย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  ข้ามถนนไม่ดูรถเลย
My new website covers all three of my careers.
โอเค แล้วก็ขับต่อเรื่อยๆนะครับผม เอาเป็นว่าเราไปสำรวจ อ่า ตรงไหนดี เอ่อ ตรงนี้แล้วกัน โอเค ขับรถไปเลย ขับไปเรื่อยๆ อะ ดูเหมือนว่าจะมีเหตุเข้ามาอีกแล้วนะครับผมโอเค
Citizens report a possible five oh three in Murrieta Heights.
ขับตาม ไปเลยเปิดวอลด้วย ข้างหน้าตรงนี้เองนะครับผม ตามแป๊บเดียวน่าจะทัน โอเค
Backup required in La Mesa.
ขับไปซิ่งไปเลย
Respond code three.
ข้างหน้านี่เอง
This is David Charles twelve.
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ชนเข้าเต็มแรงเลย
Dispatch, we have a visual.
<laughs> โอ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ขับตามไปต่อ อยู่ข้างหน้าอีกแล้ว เอ่อ โอเค เจอแล้วข้างหน้านี่เอง ชนตูดเข้าไป หยุดนะเว้ย จะหยุดไม่หยุด Police หยุด หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ ไม่ยอมหยุดซะด้วย ตัดหน้า โอ้ โอ้ ไม่ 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 หยุดนะเว้ย หยุดรถเดี๋ยวนี้
We got you surrounded.
โอเค ลง น่าจะยอมแล้ว ชักปืนออกมา
I don't think so, buddy.
จัดการเลยเพื่อน
Dumbass. Yeah.
โอเค ยกมือขึ้นซะ นอนลงไป นอนลงไป
You have the right to absolutely nothing.
โอเค เสร็จไปสอง น่าจะเรียบร้อยนะครับผม งั้นเราฝากเพื่อนเลยดีกว่า เราไปทำงานอื่นต่อเลย
Get in the car, keep your mouth shut.
Citizens report a two eleven at,
โอเค ดูเหมือนว่าจะมีเหตุเข้ามาอีกแล้วนะครับผม
uh, Strawberry twenty-four seven Market.
เอ่อ ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับผม
Respond code three.
แค่ขับแป๊บเดียวจะถึง โอเค ข้างหน้านี่เลย ทางหน่อยครับ โอ้ ชนเฉย <laughs> หลบหน่อย หลบหน่อย ทางหน่อย โอเค อยู่ข้างหน้านี่เองนะครับผม ไปเลย
Suspects are on foot.
โอ้โอ้เหมือนมันเจอหนีไปแล้ว ชน ปาดหน้า โอเค หยิบบอมลงมา ยิง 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 รอบนี้ขอยิงแล้วกันนะ <laughs> โอ้ย ไม่ตายเลย ตามไป ปืนช็อตไฟฟ้า โอ้โห ไม่โดน ระยะไม่ถึง <laughs> โอเค วิ่งตามไป หยุดนะเฟ้ย เรียกเพื่อนมาด้วย
Backup required in, uh, Strawberry.
โอ้โห เอาไงดี เอ่อ
Respond code three.
ยิงให้ตายหรือว่าวิ่งตามไป หยุดนะเฟ้ย หยุด ตำรวจ แอล เอส พี ดี ยิงแม่งแล้วกัน อื้อ อื้อ หยุด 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 เฮ้ย <laughs> เอาเป็นว่าเก็บสองไปเลยแล้วกัน <laughs> โอเค เสร็จไปอีกงาน นอนเป็นศพอยู่นี่ เดี๋ยวก็มีรถพยาบาลมา โอเค เราไปงานอื่นต่อกันดีกว่า เมื่อกี้ผมได้ขับรถไล่โจรนะครับผม แต่ผมไม่ได้อัดไว้ลืม <laughs> เดี๋ยวเราไปงานต่อไปกันดีกว่า หวังว่าจะมีนะ อ่า พูดถึงพับก็มาเลย
Attention all units, we've got a Grand Theft Auto in progress in, uh, Rancho.
โอเคใกล้ๆนี่เอง ไปกันเลย โอเค เราเลี้ยวซ้ายข้างหน้านี้เลย เราจะมาตัดหน้ามัน อุ๊ย <laughs> โอ้โฮ ลอยเลย <laughs> โอเค หยุดเดี๋ยวนี้ ลงมาจากรถ หยุด
Backup needed in Rancho.
ชักปืนด้วยเออ อย่าขยับ อย่าขยับ อ้าว รถหายไปไหนวะ
Next part is where you are bleeding on the floor.
โอเค จับเลยเพื่อน จัดการเลย
Dumb fuck.
เอ่อ อ่า คนนี้เราจับเองก็ได้
You're dead!
<laughs> เมื่อกี้รถลอยเลย
You're under arrest.
<laughs> เราเอาผู้ต้องหาไปส่งเลยดีกว่า โอเค
Simón, mamacita. Claro que te quiero mucho.
ขึ้นรถไปเลยไอ้หนุ่ม เข้าไป
Ok, me voy esta semana.
โอเค เข้าไปนั่นเลย โอเคครับ เราก็ได้ส่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกันเลย ไปต่อเรื่อยๆ เอ้า อะไรวะเนี่ย <laughs>
Attention all units.
โอเค มีเหตุ เข้ามาอีกแล้วนะครับผม
We have a suspect resisting arrest in uh, Davis.
ข้างหน้าเองนี่นะครับผมขับตามไปเลย
Shots fired.
ไปเลยเพื่อน
All units respond code ninety-nine.
เฮ้ยเสียงปืนด้วย โอ้โห ยิงปะทะกันเลย โอเค ตามไปเลย อุ้ย <laughs> ชนอีกแล้ว ไม่เป็นไร ไปต่อ โอ้โห โอ้โห ยิงมาไม่หยุดเลย
You gotta be fucking kidding me.
ไหนวะ โอเค ขับตามไปเลยครับผม เปิดไฟ ยิง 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 ยิงล้อเข้าไป อุ้ย ควบคุมเกาะ ชิบหายแล้ว <laughs> ทำไงวะนี่ทีเนี้ย เพื่อนๆสวัสดีมาเลย
All available David units on alert. Assistance needed in Rancho.
โอ้โห แล้วทำยังไง ทีนี้
Respond code three.
คุมเกาะซะด้วย ยิงล้อก็ไม่เข้า เรียกมาอีก ขอเยอะๆ แบบ เอ่อ กำลังเสริมเยอะๆ ตามมาเลยเพื่อน มาเลย โอ้โห ยิงมาไม่หยุดเลย มีทางเดียวก็คือทำให้มันหยุดก็คือชน ทำไงดีวะ อุ้ย ไอ้จังหวะพอดีเลย หยุดซะ ยิงมาที่กระจก อุ้ย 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 โดนด้วย เอาไม่หยุดอีก โอเค ขับตามไปต่อ ตามเลย น่าจะต้องตามไปยาวๆนะครับผม มันยากอะ ลงพุ่มเกาะซะด้วย โอ้โห โดนยิง เบียด เบียด ยิงเข้ากระจก โอ้โห ยิงยังไงก็ยิงไม่เข้าเลย <chuckles> ต้องชนอย่างเดียว ชนให้มันหยุดให้ได้ โอ้โห <chuckles> ตามไป ตามไป ตามไปเลยพวก จุดไฟ เออ จุดนี้ ไม่ยอมหยุดซะด้วย เออ โยด ต้องทำให้มันชนเสาให้ได้ เออ เออ โยด ไม่ยอมหยุดเว้ย เรียกมาอีก ขอเยอะ
All available David units on alert. We've got a ten ninety-nine in
ๆตามไปเลยเพื่อน
Rancho.
อืม เบียด เบียด
On code
โอ้ย <chuckles> เบียดเข้าไป เบียดเข้าไป เออ โอ้ เจ็บ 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 เข้าไป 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 <chuckles> แย่ละ ตามทันไหมเนี่ย โอเค ไปต่อเลย เพื่อนเราก็ตามมันอยู่หลายคันเลย ยังหยุดไม่ได้สักที
Dispatch, suspect located, moving to engage. Perp located, in pursuit.
โอ้ ไวเหลือเกิน โอเค ขับตามต่อไป ไม่น่าจะหยุดง่ายๆนะ คันนี้ ไปอย่างไวเลย โอ้ ชนเสาไฟ อุ๊ย โทษที โทษที โทษที
Assistance required in downtown.
ขอเพื่อนมาอีกเยอะๆ ยิงเข้าไป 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 หยุดเว้ย หยุด ไม่ยอมหยุดแล้วด้วย แย่แล้ว ทำไงดีวะเนี่ย หยุดเว้ย หยุด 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 ยิงอัด อัดกระจกเข้าไปน่าจะช่วยได้อยู่ ไม่ก็ไม่โดนเลย <chuckles> ไม่โดนเลย ดูท่าแล้วน่าจะต้องตามอีกยาวๆ <chuckles> ไม่ยอมหยุดสักที เบียด เบียด เบียดเข้าไป เอื้อ <chuckles> โดนเต็มๆ โอ้โห ดูรถ แบนเลย ไป ขับได้อยู่ ขับตามไปต่อ โอ้โห จุดน้ำเฟย เอื้อ หยุด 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 ยิงไม่เข้าเลยนะครับผม <chuckles> เออ ดีมากเพื่อน ชนเข้าไปเลย อัดหน้า โอ้โห <chuckles> เออ โอเค หยุดแล้ว หยิบปืนมา อือ โอเค ตายหมด <chuckles> ยกคัน โอเค เรียบร้อย สรุปตายหมดนะครับผม <chuckles> ขับตามมาอย่างไกลเลย ไล่อย่างไกล โคตรนานกว่า เอ่อ จับได้
Citizens report a robbery at Strawberry twenty-four.
โอเคครับผม คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม อ่า ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ฝากด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับผม
Officers report a one forty-eight in, uh, Del Perro.